พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลก ในช่วงเช้ากับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่ เราก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ของประเทศต่างๆทั้งในแง่บวกแง่ลบนะครับ ผมขอพาท่านฟังไปที่ จีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันสักนิดหนึ่งนะครับ หลายปีมาแล้วเราไม่ได้ค่อยได้ยินข่าวเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง สอง สองชาติอาจจะเรียกว่าอย่างไรก็ได้แต่ว่าจริงๆ ก็คือเชื้อสายจีนนั่นแหละ แต่ที่อาจจะขัดแย้งกัน ก็คงจะเป็นในอดีตที่ผ่านมา หกสิบห้า ปีแล้วนะครับจีนไต้หวันได้ อพยพลี้ภัยทางการเมือง มาอยู่ที่เกาะเกาะไต้หวันเนี่ยนะครับแต่เดิมเขาเรียกฟอร์โมซา ซึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่า แนวคิดของกลุ่ม ก๊กมินตั๋งที่อพยพเข้ามาเนี่ยก็ แน่นอนคงจะเป็นความคิดแบบ ประชาธิปไตยเสรีในแนวตะวันตก ในขณะที่จีนแผ่นดินใหญ่มีแนวประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม นะครับ หรือจะเรียกว่าสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ก็ไม่ผิดนะครับ <coughs> ความขัดแย้งที่ว่าเนี่ย ก็ เป็นโอกาสอันหนึ่งสำหรับประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาก็ เข้าไปดูเหมือนว่าจะ กระชับความเป็นมิตรกับ ไต้หวันมา ยาวนานทีเดียวนะครับ จนกระทั่งยุคสมัยของอดีตประธานาธิบดีนิกสัน ทางสหรัฐอเมริกาก็ ยื่นมือเข้าไป เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่คือจีนที่ปักกิ่งนั่นแหละ ฉะนั้น สหรัฐก็มีนโยบายจีนเดียว ก็คือไต้หวันนั้น แน่นอนก็ถือว่าเป็นมิตรของสหรัฐ แต่สหรัฐยอมรับในแง่ของ การเมืองประเทศว่าที่เขาใช้คำว่านโยบาย จีนเป็นหนึ่งเดียว ในภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า One China Policy นโยบายนี้ก็แน่นอนไต้หวันกลายเป็น เหมือนกับ ประเทศใน ในส่วนหนึ่งของจีนซึ่งไต้หวันก็ไม่ยอมรับ จริงๆอเมริกาไม่ถึงไกลขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองประเทศนะครับ ท้ายที่สุด อเมริกาก็ หันมาคบกับไต้หวันในรูปแบบการพัฒนาการเมือง เศรษฐกิจแบบระบบตลาด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ขายอาวุธให้กับ จีนไต้หวันด้วย ซึ่งแน่นอนจีนแผ่นดินใหญ่ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ เรื่องก็ผ่านมานานนะครับภายหลังจากที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็มีข่าวใหญ่ทีเดียวนะครับในทางการเมืองเราก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เพราะว่า ฝ่าย จีนไต้หวันเองก็มีพรรคการเมืองที่ไม่เอา ไม่อยากที่จะ เข้าไปใกล้ชิดกับจีนแผ่นดินใหญ่อยากจะเป็นประเทศอิสระ ก็คือพรรคก๊กมินตั๋งที่ว่าเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ตามก็มีพรรคการเมือง ที่ นิยม ในเรื่องของความผูกพันกับจีน สัปดาห์ที่แล้วมีรัฐมนตรีกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ ของไต้หวันคือไต้หวันเขาก็มีเหมือนกับกรณีของ ของเกาหลีใต้เกาหลีเหนือที่แต่เดิมเคยมีกระทรวงหรือทบวง ทบวงรวมชาติอย่างนั้นนะฮะแต่นี่ก็ไม่ถึงเป็นกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวัน ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีชื่อนายหวังยู่ฉี ก็ได้เดินทางไป เดินทางไปที่ นานจิงหนานจิงนะครับมณฑลเจียงชู ใน เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ประเด็นปัญหาในการเดินทางไปก็เพื่อเปิดการเจรจากับ นายจิง มณฑลเจียงชู กับนายจางฉือจุนนะครับนายจางฉือจุนคนนี้เป็นผู้อำนวยการสำนักงานกิจการไต้หวันของจีน ซึ่งก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของจีนนั่นแหละ จากความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญในการเจรจา ข้ามช่องแคบไต้หวัน นะฮะ เรื่องนี้นะที่สำคัญก็ มีภาวะหรือภารกิจทางการเมืองภายใน แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะเรียนท่านฟัง ให้ลองพิจารณากันดูนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเราในฐานะเป็น ประเทศที่เปิดเราก็คบค้าสมาคมกับสองประเทศนะครับธุรกิจการค้าของนักธุรกิจไทยกับไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่ก็ มีมาอย่างสม่ำเสมอ ถ้าในทัศนะของผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างในเชิงบวกนะครับ พรรคคอมมิวนิสต์เป็นพรรคที่ แน่นอนรัฐบาลจีนก็ยัง มีทัศนคติว่าไต้หวันนั้นเป็นพล เป็นมณฑลกบฏหรือเหมือนกับเป็นลูกซึ่ง เกเรแล้วก็ออกไปห่างจากพ่อแม่อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วแต่ว่าขณะเดียวกัน จีนก็เคยหึ่มๆกับไต้หวันในกรณีที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐบ้างอะไรบ้างในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้เนี่ยดูความสัมพันธ์จะดีขึ้น มีการพบปะ เจรจากัน นานทีเดียวตามข่าวบอกว่าประมาณสองชั่วโมง ในวันแรกในการเดินทางจีน เดินทางจีนจากตัวแทนตรงนี้เป็นเวลาสี่วันทีเดียว ก็มีการพูดคุยกันนะครับจริงๆจีนกับไต้หวันก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละ เขาก็ใช้คำว่าปฏิบัติการตามแนวคิด อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับวันนี้ตามข่าวเขาบอกสองฝั่งเป็นพี่น้องกัน ก็น่าจะเป็น แนวทางที่ดีเพราะว่า วันนี้เราก็ต้องยอมรับคนจีนพ้นทะเลเนี่ยอยู่ทั่วโลกนะครับ มีการผสมผสานกับชาติอื่นบ้างอะไรบ้าง ยกตัวอย่างอย่างกรณีของสิงคโปร์ก็เป็นจีนซึ่ง แน่นอนอาจจะมี ประชากรส่วนใหญ่เป็นจีนฮกเกี้ยนจีนเขาใหญ่ มี สายสัมพันธ์มีเรื่อง ประเพณีย่อยๆก็มีกันอยู่แต่ว่าโดยหลักการแล้วจีน ก็คือจีนนะครับ เมื่อเกิดการพบปะเจรจาครั้งนี้เนี่ยสหรัฐก็ ก็แสดงความยินดีนะครับไม่ได้ ไปแสดงอะไรเพราะว่าสหรัฐวันนี้ก็มองว่า ทั้งจีนทั้งไต้หวันนั้นก็ถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญทีเดียว และอย่างที่ผมเรียนถ้าฟังในช่วงต้นว่าอเมริกาในยุคสมัยอดีตประธานาธิบดีนิกสันของพรรครีพับลิกันเนี่ย เขาก็มีแนวคิดเรื่องจีนเดียวหรือที่เรียก One China Policy ฉะนั้นตรงนี้ก็ เข้าทางของสหรัฐอเมริกาก็ต้องยอมรับว่า การเมืองระหว่างประเทศหรือการมองนโยบายต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยมองได้ไกลทีเดียว นะฮะก็มีโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ คนนี้ชื่อเจนซากีเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวยินดี ทั้งการพบปะระหว่างจีนกับไต้หวันซึ่งก็ ก็เป็นแนวทางที่ดีของสหรัฐเช่นเดียวกัน สหรัฐก็มอบอาวุธให้แก่ไต้หวันตามกฎหมายเพราะถือว่า เป็นตลาดเสรีถ้าไต้หวัน ร้องขอที่จะซื้อก็ยินดีให้ ซึ่งขายเมื่อไหร่จีนแผ่นดินใหญ่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ที่ปรากฏการให้เห็น เดี๋ยวลองมาดูว่าอะไรคือสาเหตุ เพราะว่า ถ้าผมทำข่าวการเมืองประเทศมา ในช่วง สองสาม ปีนี้ก็ไม่ได้ยินข่าวเรื่องต่างๆหรือในอดีตเนี่ยมีอยู่ประจำนะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเมืองภายในของไต้หวันเพราะว่า ตอนนี้ประธานาธิบดีมาอิงจิวซึ่งมีนโยบาย คบค้าสมาคมกับจีนแผ่นดินใหญ่มากขึ้นเนี่ย ก็อยู่ในสมัยที่สอง แล้วก็เป็นสมัยที่สองที่ตอนปลายเทอม ฉะนั้นพรรคของท่านเนี่ย จะได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นรัฐบาลอีกหรือไม่ของไต้หวันนี่ยังไม่ทราบนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็ เท่าที่เขามีการสำรวจใน ไต้หวันเองก็ปรากฏว่า ประธานาธิบดีมาอิงจิว เรตติ้งของท่านตก นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์หนึ่งฉะนั้น การที่ไต้หวันเข้ามา จับมือเป็นพิธีการกับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันก็ได้สองทาง ทางที่หนึ่งผู้ที่เป็น นักธุรกิจจีนคนนักธุรกิจไต้หวันอะไรต่างๆที่สนับสนุนนโยบายการคบค้าสมาคมกับจีนมันมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจจีนแผ่นดินใหญ่เติบโตอยู่ แล้วก็ นักการค้าของไต้หวันเองเนี่ย ก็ใช้ภาษาเดียวกันว่าทำเดียวกันก็ได้เปรียบจากที่อื่น แผ่นดิน แผ่นดินใหญ่ก็ ตอบรับเรื่อง เศรษฐกิจ เต็มที่นะครับไต้หวันเป็นนักการค้าอยู่แล้ว จีนแผ่นดินใหญ่วันนี้ก็มีหนึ่งประเทศสองระบบ ฉะนั้น ประเด็นต่างๆนี้ก็สอดคล้องกัน นะครับ ซึ่ง นโยบายของจีนจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก เคยยื่นมือไปพูดคุยกับไต้หวันว่า จีนมีนโยบายที่ไม่แข็งกร้าวนะ ก็พร้อมที่จะมีกฎหมายพิเศษ กรณีคล้ายๆกับ ฮ่องกง ที่ กลับคืนสู่จีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือตรงกับปีไทยของเรา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย แน่นอนก็มี กระทบกระทั่งกันบ้าง มีเรื่องที่คนไต้หวันเองเอ่อขออภัยนะครับคนฮ่องกงเองก็ไม่ค่อยจะ พอใจเท่าไหร่ เรื่องการแทรกแซงต่างๆแต่ว่า ก็จีนแผ่นดินใหญ่ก็มีแนวนโยบายที่ เชิงบวก พูดอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับฉะนั้น กรณีของไต้หวันซึ่งใหญ่กว่าเกาะฮ่องกงแน่นอน แต่ ก็มีนโยบายที่จีนให้ความมั่นใจว่าสบายใจได้นะครับถ้าอยู่กับ จีนแผ่นดินใหญ่ ก็มีความเป็นอิสระมีกฎหมายพิเศษได้นะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ที่ดูข่าวตรงนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวในเชิงบวกของ ของจีนที่เป็นพี่น้องกันนะครับ ก็ฟังครับอีกเรื่องก็ไปดู ประธานาธิบดีฟรองซัวลองไปสหรัฐเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไปก็แน่นอนที่วอชิงตันนั้นสโนว์ตก นับเป็น ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะเกินกว่านั้นอีกคนที่อยู่วอชิงตันก็หนาวเหน็บกันเป็นแถวๆต่างคนก็ต่าง วิเคราะห์กันว่าวันนี้อเมริกามีการเปลี่ยนแปลงทาง ทางภูมิอากาศมากนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามตามตารางแล้วฟรองซัวลองก็ไป ก็ ไปเยือนอเมริกาเป็นเวลาสามวันนับตั้งแต่ประมาณกลางเดือน ประมาณวันที่สิบนะฮะเดือนเดือนนี้ก่อนวาเลนไทน์เนี่ยนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จริงๆแล้วฝรั่งเศสกับอเมริกาเป็นมิตรที่ ที่ใกล้ชิดพอสมควร ถึงกับมีคนกล่าวว่าเอ๊ะจะแซงหน้าอังกฤษหรือเปล่า เพราะอังกฤษปัจจุบันพรรคอนุรักษ์นิยมของนาย นายเดวิดแคมรอนเนี่ยก็ อาจจะ ทางการทูตไม่เท่ากับอดีตโทนี่แบลร์ ของพรรคแรงงานนะฮะแต่ว่าเดวิดแคมรอนก็รักษาความเป็นมิตรเพราะว่า อเมริกากับอังกฤษจริงๆก็มาจาก ตอนอพยพเข้ามาในช่วงแรกๆกลุ่มชนชั้นนำของอเมริกันก็ มาอยู่ทางด้านนิวอิงแลนด์ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกา ตรงนั้นแหละแต่ว่าฝรั่งเศสเขาก็มานะฮะตรงนี้แหละ มันก็มีการย้อนอดีตกันเล็กน้อยระหว่าง ประธานาธิบดี ของอเมริกันบารักโอบามาแล้วก็ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสฟรองซัวลองนะครับ เรื่องที่คุยกันก็ย้อนอดีตไปสองร้อยปี หลายท่านคงจำได้ว่าอเมริกาประกาศอิสรภาพในปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับและปีนั้นเป็นปีที่อเมริกาบอกอิสระ จากอังกฤษแล้วเพราะแต่เดิมเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ พอสมควรทีเดียวแล้วก็ช่วงที่ คนอเมริกันรบพุ่งสู้กับ ฐานอังกฤษหรือว่า พวก ข้าราชการข้าหลวงอะไรพวกนี้ ก็ปรากฏว่าฝรั่งเศสส่งเรือมารบมาช่วยเรือรบมาช่วยเรือรบสมัยโบราณก็เรือเรือสำเภาใหญ่ๆนะฮะ ก็มีนายพลลาฟิยัต ก็เข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ มีการอ้างอิงกันแต่ยุคสมัย อดีตประธานาธิบดีจอร์จวอลเกอร์บุชแล้วแต่ครั้งนี้ครั้งที่แล้วนั้นเป็นการอ้างอิงในเชิงของความขัดแย้งเพราะฝรั่งเศสไม่อยากส่งทหารไปรบ ที่อิรักแต่ครั้งนี้เป็นในเชิงบวก นะฮะ ก็มีการพูดถึงกัน บารักโอบามาก็พา ท่านฟรองซัวลองเนี่ยไปชม บ้านไร่นะครับที่มอนติเซโล มอนติเซโลนั้นอยู่ในเมืองชาร์ลอต วิล ชาร์ลอตวิลนะครับขออภัยของซึ่งเมืองชาร์ลอตวิลเนี่ยเป็นเมืองที่โทมัสเจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีของอเมริกันคนที่สามเนี่ย ซึ่งเคยเป็นเอกอัครราชทูต ประจำ กรุงปารีสประจำฝรั่งเศสเนี่ย ก็เป็นผู้ เจฟเฟอร์สันเองก็เป็นผู้ร่างคำประกาศเอกราชในฉบับแรกของอเมริกันกับอังกฤษ ดังนั้นเรื่องต่างเหล่านี้ก็ มีการรื้อฟื้นกันมา การรื้อฟื้นครั้งนี้ก็ออกไปเชิงบวกอีกแล้วล่ะครับเพราะว่า ฝรั่งเศสก็ รู้สึกนะอเมริกันให้การต้อนรับเต็มที่บารักเอง ขณะนี้ก็ พอใจในเรื่อง การต่างประเทศของ ของฟรองซัวลอง จะเห็นได้ว่าฟรองซัวลองนั้นมีแนวนโยบายแบบสังคมนิยม บารักเองเนี่ยไม่ใช่สังคมนิยมนะครับอเมริกันค่อนข้างอนุรักษ์นิยมแต่ว่าบารักถูกมองจากฝ่ายขวาในอเมริกาว่า เนี่ยเป็นพวกออกไปในแนว ซ้ายๆอะไรเงี้ย ฉะนั้น เรื่องความสัมพันธ์ การเจรจาต่างๆอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าสนใจคือ ฝรั่งเศสนั้น ตอนช่วงที่นายบารักโอบามา ฮึ่มๆว่าจะส่งกองกำลังไปรบที่ซีเรีย ก็ปรากฏว่า ฝรั่งเศสเห็นด้วยคือเฉยๆยอมยอมร่วมไม้ร่วมมือเลย อเมริกาขอร้องไปที่ฝรั่งเศสไปอังกฤษ แล้วก็ที่เยอรมันปรากฏว่าเยอรมันก็อ้างอิง ว่า ไม่แน่ใจ นโยบายนี้จะสอดคล้องกับ แนวคิดคนเยอรมันหรือเปล่า อังกฤษถึงกับนำประเด็นนี้เข้าไปในสภาและปรากฏว่าสภาปฏิเสธ ว่าในอดีตที่ผ่านมาสมัยประธานาธิบดีบุชนั้นเนี่ย ก็เคยสร้างข้อมูลเท็จ แก่ชาวโลกมาแล้ว เรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ทำให้บารักโอบามา เปลี่ยนใจในการที่จะส่ง กองกำลังเข้าไปจัดการกับรัฐบาลของบาซาอัลอาซัสนะครับ ผู้นำฝรั่งเศสก็นอกเหนือจากเดินทางครั้งนี้ก็ไปวางพวงมาลา ที่สุสาน ที่อาร์ลิงตันเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ นายชัค เฮเกล ให้การต้อนรับ เต็มที่มีการยิง สลุด ยี่สิบเอ็ด นัดด้วยกันนะก็ถือเป็นการให้เกียรติผู้นำ ฝรั่งเศสอย่างยิ่งนะครับ และมีการ กล่าวถึงว่าการเป็นมิตรตลอดกาลระหว่างสหรัฐกับฝรั่งเศส ก็ชื่นมื่นกันไปนะครับสำหรับสองประเทศนี้ ผลประโยชน์ต่างๆในเรื่อง การทหาร ฝรั่งเศสก็มีเมืองในอดีตอาณานิคมใน แอฟริกาก็เยอะ รบปลา เข้าไปเพราะเกิดความขัดแย้งเนี่ยรัฐบาลฝรั่งเศสส่งกองกำลังเข้าไปก็ อเมริกาก็ไม่ว่าอะไร คือพูดง่ายการเมืองประเทศเป็นเรื่องการสอดคล้องกับผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าเรื่องที่ฟรองซัวลอง เอ่อเลิกลาไปกับ แฟนซึ่งก็ไม่ได้แต่งงานก็เป็น คนใกล้ชิดกันเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวไป ยุ่งเกี่ยวกับไอ้ดารงดาราก็ปรากฏว่าทอล์กโชว์ในอเมริกาเอาเป็นเรื่องประเด็นสนุกสนานไม่ได้ มามองในเรื่องของการเมืองประเทศอย่างที่เรา พูดคุยกันไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่มุมมอง สหรัฐเรียกร้องให้จีนเนี่ยนะครับ ให้จีนเนี่ยให้ความกระจ่างหน่อยใน สิทธิในดินแดนของ ทะเลจีนตอนใต้จริงๆไม่เกี่ยวกับเขาอะนะฮะแต่ว่า มีข้อพิพาทกับญี่ปุ่นระหว่างจีนญี่ปุ่น จีนก็ได้เตรียมแผนประกาศเขต เอ ดี ไอ ซี เนี่ยในทะเลจีนใต้ แต่มีการอ้างอธิปไตยต่างๆคือพูดง่ายๆว่า จีนก็ไม่ยอม ว่า พื้นที่เกาะทางทะเลจีนตอนใต้ มีผู้เกี่ยวข้องประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีทั้งเก้าประเทศด้วยกัน มีทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์ไต้หวันมาเลเซียบรูไน ต่างก็อ้างสิทธิในเรื่องต่างเหล่านี้นะครับ รัฐมนตรีช่วย ต่างประเทศของสหรัฐคนที่ชื่อนายแดนนี่รัสเซลเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลจีน ชัดเจนในเรื่องนี้หน่อย นะฮะตอนนี้อเมริกันก็ อาจจะเดินเกมทางด้านการเมืองกับการทหาร เข้ามาในย่านแปซิฟิกในขณะที่จีน จีนก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ ตัว แดนนี่รัสเซลก็ กล่าวสนับสนุนสิทธิของฟิลิปปินส์ แน่นอนนะครับฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกาใกล้ชิดกันมากพอสมควร ในการส่งข้อพิพาท ขึ้นสู่อนุญาโตตุลาการของการสหประชาชาติ แน่นอนนะครับสหรัฐอเมริกามี เสียงอยู่ในสหประชาชาติที่สนับสนุนเขาเยอะ ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ ปีนี้ ก็มีเหตุอ้างอิงที่เกี่ยวข้องกับ ประเด็นเรื่อง ทางตอนใต้ มีเรื่องของการพูดถึงกรรมสิทธิ์ ประธานาธิบดี อากิโนของฟิลิปปินส์ก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ เตือนประชาคมระหว่างประเทศว่าอย่าเอาใจจีนมากนักนะ ก็เหมือนกับว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศเล็กๆเป็นประเทศเกาะก็ ตอนนี้กำลังถูกลุกล้ำอธิปไตยอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไร เรื่องการเมืองประเทศมันก็อย่างนี้นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็ เป็นประเด็นที่ เราในฐานะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็รับรู้ไว้ ตอนนี้กติกาของ ประเทศต่างๆในทางการเมืองประเทศก็มีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควรนะครับ ในช่วงต่อไปผมอาจจะ พาท่านฟังไปดูความสัมพันธ์ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับ อี ยู เรื่องทางยุโรปยูเครนสหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซง ทำไมจะต้องเข้าไปแทรกแซงในยูเครน ทั้งๆที่ อยู่ในยุโรปแล้วก็ยูเครนเนี่ยในอดีต ก็เป็นประเทศในบริวารของสหภาพโซเวียต เรื่องการเมืองมันก็อย่างนี้นะครับมี มิตรศัตรูอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปภาคประชาชนเองก็ ดูประโยชน์ต่างๆที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ถ้าฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้า วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมชัยชนะอิงคะวัต ขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก